สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา present งานในหัวข้อ กฎหมายเกี่ยวกับมาตรฐานการให้บริการขนส่งค่ะ กฎหมายเกี่ยวกับมาตรฐานการให้บริการขนส่ง กรมการขนส่งทางบก ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าของประเทศไทย พัฒนาศักยภาพการประกอบการขนส่งโดยมีการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่ง ด้วยรถบรรทุก คิว มาร์ค ให้กับผู้ประกอบการขนส่งที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตามที่กำหนด มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเริ่มให้การรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่ง ในประเภทการขนส่งไม่ประจำทาง จนถึงปัจจุบันมีจำนวนผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพบริการขนส่ง ด้วยรถบรรทุกแล้วจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย โดยมีจำนวนรถบรรทุกที่ได้รับการรับรองจำนวน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบหก คันจากทั่วประเทศ พระราชบัญญัติการขนส่งทางบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมและจัดระเบียบการขนส่งทางถนนด้วยรถ เพื่อให้ระบบการขนส่งทางบกมีประสิทธิภาพ สะดวก รวดเร็ว ประหยัด และปลอดภัย ซึ่งกำหนดให้ผู้ที่ใช้รถเพื่อการขนส่งจะต้องได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งเสียก่อน และสำหรับตัวรถตลอดจนการใช้งาน และการขับขี่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งมีข้อสำคัญหลักๆ ดังนี้ ข้อกำหนดด้านผู้ประกอบการขนส่ง หนึ่ง ผู้ประกอบการขนส่งที่ประสงค์จะทำการประกอบการขนส่ง ต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนก่อน หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม จะต้องวางโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สอง ผู้ประกอบการขนส่งต้องไม่ใช้รถผิดประเภทตามที่อนุญาตไว้ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนเป็นครั้งคราว ตามหลักและวิธีการที่กำหนด หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม ผู้ประกอบการขนส่งจะต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในใบอนุญาตประกอบการขนส่ง อาทิ จำนวนรถที่ใช้ในการขนส่ง ลักษณะ ชนิด ขนาดของรถ และเครื่องหมายของผู้ประกอบการขนส่ง สี่ ผู้ประกอบการขนส่งต้องจัดให้มีสมุดประจำรถ ประวัติผู้ประจำรถ และจัดทำรายงานเกี่ยวกับการขนส่งและอุบัติเหตุที่เกิดจากการขนส่ง หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ห้า ผู้ประกอบการขนส่งต้องไม่ใช่หรือยินยอมให้ผู้ใดปฏิบัติหน้าที่ขับรถ หากปรากฏว่าขณะใช้หรือขณะยินยอมให้ปฏิบัติหน้าที่ขับรถ ผู้นั้นกระทำการหรือมีอาการเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น เสพสารเสพติดให้โทษ เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท หากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หก ผู้ประกอบการขนส่งต้องดูแลป้องกันมิให้ผู้ขับรถปฏิบัติหน้าที่ขับรถ ขณะที่มีอาการเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น เสพยาเสพติดให้โทษ เสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท หากปรากฏว่าผู้ขับรถได้การกระทำดังกล่าว ให้ถือว่าผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่ง ได้กระทำการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามระวางโทษ ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้มีส่วนรู้เห็น และได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร แล้วจะป้องกันมิให้ผู้ขับรถกระทำดังกล่าว เจ็ด ผู้ประกอบการขนส่ง เจ้าของรถต้องติดแผ่นป้ายทะเบียน และเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีที่นายทะเบียนออกให้ หากไม่ปฏิบัติตามต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท พระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นกฎหมายที่ใช้ในการกำกับดูแลและควบคุมการใช้รถ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งได้กำหนดเกี่ยวกับการขับรถ การบรรทุก การใช้ความเร็ว ข้อห้ามการเดินรถ และอื่นๆ ซึ่งมีข้อสำคัญหลักๆ ดังนี้ ข้อกำหนดด้านการบรรทุก หนึ่ง รถบรรทุกให้บรรทุกสูงไม่เกิน สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร จากพื้นทาง เว้นแต่รถบรรทุกที่มีความกว้างของรถเกิน สองจุดสามสิบ เมตร ให้รถบรรทุกสูงไม่เกิน สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมตร จากพื้นทาง สอง รถบรรทุกตู้สำหรับบรรจุสิ่งของ ให้บรรทุกสูงไม่เกิน สี่จุดยี่สิบ เมตร จากพื้นทาง พระราชบัญญัติทางหลวง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมและกำกับการใช้ทาง โดยมีข้อกำหนดเกี่ยวกับความเร็ว ใช้บนทางหลวง เกณฑ์น้ำหนักของยานพาหนะ และน้ำหนักบรรทุกที่จะนำไปใช้วิ่งบนทางหลวง ซึ่งในส่วนของข้อกำหนดเกี่ยวกับน้ำหนักดังกล่าว เป็นไปตามประกาศผู้อำนวยการทางหลวงพิเศษ ผู้อำนวยการทางหลวงแผ่นดิน และผู้อำนวยการทางหลวงสัมปทาน เรื่องห้ามใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนัก น้ำหนักรถบรรทุก หรือน้ำหนักลงเพลาเกินกว่าที่ได้กำหนด หรือโดยที่ยานพาหนะนั้นอาจทำให้ทางหลวงเสียหาย วิ่งบนทางหลวงพิเศษ ทางหลวงแผ่นดิน และทางหลวงสัมปทาน ฉบับลงไว้ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภาษีมูลค่าเพิ่มในกรณีการประกอบกิจการให้บริการขนส่งสินค้า มาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับสอง มาตรา แปดสิบ วงเล็บสอง มาตรา แปดสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่ง และมาตรา แปดสิบทับหนึ่ง วงเล็บสาม แห่งประมวลรัษฎากร ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ